สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับฝ้ายอีกแล้วนะคะ ในช่อง Riot Family นะคะเมาท์มอยกันค่ะทุกคนวันนี้นะคะฝ้ายก็อยากจะมา chit chat กับเพื่อนๆนะคะ เพราะว่าจริงๆติดไว้นานมากแล้วว่าเดี๋ยวจะมาเล่าว่าเจอกับสามีเจอกับสตีเว่นได้ยังไง เจอกันที่ไหนอะไรยังไงฝ้ายมีทำคลิปตอบไปสั้นๆนะคะ ว่าเจอกับสตีเว่นที่เยอรมัน แต่ว่าไม่เคยลงรายละเอียดว่าใช้แอปไหนคุยเจอกันที่ไหนเจอกันได้ยังไงเนี่ยเป็นคำถามยอดฮิตที่ฝ้ายโดนถามบ่อยมากๆ รวบรัดตัดตอนหลังจากที่โดนแฟนเก่านอกใจใช่ไหมคะฝ้ายเนี่ยมี plan อยู่แล้วที่จะไปเยอรมันแม่ฝ้ายเนี่ยอยู่ที่เยอรมันนะคะ วันนั้นฝ้ายนั่งอยู่ในห้องครัวที่บ้านที่เยอรมันนะคะแล้วก็รู้สึกว่าเบื่อจังเลย <laughs> ทุกคนเอางี้นะคือบอกก่อนว่าใครที่ไม่เคยไปยุโรปอะอาจจะวาดฝันว่ายุโรปมันน่าจะแบบ happy ดีดาฝ้ายพูดตรงนี้เลยว่ายุโรปมันเงียบเหงามากค่ะทุกคน โซนที่ฝ้ายอยู่ตรงบ้านที่ฝ้ายอยู่อะคือประมาณ 4-5 โมงเย็นอะไม่มีอะไรทำแล้วนะ ร้านค้าร้านอาหาร ทุกอย่างคือปิดหมดแล้ว คือปิดหมดแล้วจริงๆ ถ้าจะไปในเมืองเนี่ยต้องนั่งรถไฟออกไปอีกประมาณ 15 นาทีอะไรเงี้ย ซึ่งแล้วมันก็จะเป็นแบบบรรยากาศหนาวๆครึ้มๆนั้นนั่งอยู่ในครัวกลับมา นั่งอยู่ในครัวที่บ้านนะคะ เราก็รู้สึกว่าเบื่อจังเลยเหงา เราก็เลยโหลด Tinder ขึ้นมานะคะ โหลด Tinder แอปไฟขึ้นมาเลยว่าก็ปัดเจอกันบน Tinder พอเจอกันบน Tinder เนี่ยจำได้ว่าสตีเว่นเนี่ยเป็นคนเดียวที่ตอบฝ้ายแล้วก็ถามไปตอบมาถามมาตอบไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กลายเป็นว่าเฮ้ยคุยสนุกจังเลยอ่ะคนเนี้ยconversation มันไปต่อได้เรื่อยๆ แล้วมันก็ไม่น่าเบื่อฝ้ายก็เลยบอกเขาว่าโอเค เราลองไปคุยกันข้างนอกไหมคือฝ้ายเนี่ยก็ให้ Instagram เขาไปแล้วก็มาคุยกันใน Instagram จำได้ว่าคอลองโทรกันไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าเราเป็นคนที่ชอบขอ call ไม่ได้วิดีโอคอลนะคะ แต่เป็นการโทรเสียงปกติเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็คุยกันกลายเป็นว่าวันนั้นนะคุยกันยาวมากทุกคนจากตอนแรกไม่คิดว่าจะคุยกันยาวขนาดนี้ก็คุยกันจนเขารู้เขาบอกว่าโอเค คือฝ้ายไม่รู้อะว่าเขาเป็นทหารตอนนั้นอะเขายังไม่บอกเราใช่ไหมจนแบบวินาทีที่เขาแบบพูดว่าเดี๋ยวไอจะออกไปห้องน้ำนะอะไรอย่างเงี้ยเราแบบ อยู่เยอรมันที่เยอรมันบ้านที่เยอรมันมันมีห้องน้ำข้างนอกด้วยหรอตอนนั้นไม่รู้จริงๆค่ะทุกคนแล้วก็ เลยงงว่า ทำไมต้องออกไปข้างนอกไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยบอกว่าอ๋อไอแบบอยู่ค่ายทหารนะแล้วไอก็อยู่รวมกับเพื่อนๆในเบสนั้นนะคะก็คือไม่ได้อยู่คนเดียวก็เลยแบบอ๋ออยู่เป็นทหารเหรออะไรอย่างเงี้ยก็อึ้งไปฝ้ายอ่ะไม่ได้เลือกเขาที่เขาเป็นทหารอเมริกาหรือว่าอะไร เลย เราเลือกคุยแล้วก็เลือกที่จะไปต่อกับเขาเพราะว่าตัวเขาล้วนๆเพราะว่า mindset เขาอย่างเดียวเลย หลังจากที่คุยกันวันนั้นอ่ะเป็นคืนที่คุยกันยาวมาก ตื่นเช้ามาทักมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บอกว่า วันนี้ลองเจอกันไหม I ขอมาหาได้ไหม คือตรงที่ฝ้ายบ้านฝ้ายอยู่อ่ะ กับตรงที่ base สตีเวนอ่ะแล้วก็ประมาณ 45 นาทีเขาก็ขับรถมาเจอเรา พอเจอเขาจำได้ว่ากลิ่นหอมมาก คือเป็นผู้ชายที่ฉีดน้ำหอมฟุ้ง พอเจอกันใช่ไหมคะ เราก็เดินเล่นเราก็ไปร้านพิซซ่ากันสองคน ก็ฝ้ายเป็นคนจ่ายพิซซ่ามื้อนั้น เพราะว่าที่ร้านไม่รับ credit card นะคะ ก็รับแต่เงินสดนะคะ แล้วเขาก็รู้สึกว่า เอ้ยอยากให้ผู้หญิงจ่ายอะไรอย่างงี้เขารู้สึกแบบนั้นนะคะ แล้วคราวนี้เราก็ไปเดินเราก็เลยบอกเอ้ยโอเคไม่เป็นไรอะไรเงี้ยเราไม่ซีเรียสอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยวันนั้นมันเป็นเดทที่แบบดีมากค่ะทุกคน ตั้งแต่ตอนที่เรานั่งกินพิซซ่ากันใช่ไหมคะ เราก็แชร์กันเรื่องนั้นเรื่องนี้ ก็เดินเล่นกันอยู่ตรงแถวแถวโซนตรงนั้นนะคะ เดินเล่นกันอยู่สักพักหนึ่งพอเริ่มค่ำๆใช่ไหมคะ มันเริ่มหนาว เขาก็ชวนเราขึ้นรถ <laughs> สตีเวนก็คือชวนฝ้ายแบบขึ้นรถเฮ้ย you มันหนาวนะ ที่บนรถ I มีฮีเตอร์นะ you ขึ้นไหม you แบบไปนั่งคุยกันบนรถก็ได้เราก็แบบเราเริ่มนอยแล้วว่าแบบ ชวนขึ้นรถอยู่ได้อะอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า ก็ขึ้น <laughs> ขึ้นไปก็ขึ้นเพราะว่าหนาวทุกคนคือมันหนาวมากจริงไม่ขึ้นไม่ไหวอะก็เลยยอมขึ้นรถไปเขาปรากฏว่าขึ้นรถไป ผู้ชายเอื้อมไปหยิบดอกไม้กับหยิบตู้เจ้าตุ๊กตาหมีตัวนี้มาให้นี่ค่ะ เราสองคนตั้งชื่อตุ๊กตาหมีนี้ว่าไวเดนนะคะ ก็คือเป็นชื่อของสถานที่ที่ฝ้ายกับสตีเวนเจอกันนะตอนนั้นนะคะ ก็ไวเดนก็อยู่กับฝ้ายมาจะ1 ปีแล้วไวเดน เดทแรกผ่านไปก็มีเดท2เดท3เดท4มาเรื่อยๆนะคะ ในขณะที่สตีเวนเนี่ย แสดงให้เราเห็นว่าเขาเนี่ยอยากเจอเราจริงๆ เขาเลิกงาน5โมงเย็นเขาก็ขับรถมาหาฝ้ายประมาณ1ชั่วโมง ใช้เวลาอยู่ด้วยกันนิดหน่อย ก็เราคุยกันอยู่สักพักนะคะ น่าจะมีแบบ 2-3 อาทิตย์ได้จนวันหนึ่งนะคะ เรารู้สึกว่า เราอยากรู้สถานะตัวเอง เราอยากรู้ว่าเราเป็นอะไรกัน เราอยากรู้ว่าอนาคตของเราสองคนเนี่ยมันจะไปกันต่อได้ไหม เพราะว่าฝ้ายบอกเขาไปแล้วว่ายังไงฝ้ายก็ต้องกลับไปที่ไทย แล้วเขามีความคิดเห็นอย่างไร ตอนนั้นนะคะฝ้ายกับสตีเวนก็ยังไม่ได้เป็นแฟนกันฝ้ายก็เกริ่นๆถามเขาไปก่อนว่า นี่ you ไม่คิดจะขอ I เป็นแฟนหรออะไรเงี้ย เพราะว่าตอนนั้นเราทำตัวเหมือนแฟนกันอะทุกคนเข้าใจไหมคะนางก็เลยแบบรีบเข้ามาก่อนแล้วก็เลยบอกว่า I อะอยากขอมาก I อยากเป็นแฟนกับ you มาก แต่ว่า I ไม่กล้าแล้ว I ก็กลัวโดนปฏิเสธนะก็แบบกอดฝ้ายแน่นมากวันนั้นแล้วนางก็เลยถามเราว่า เป็นแฟนกันไหมอะไรอย่างงี้ก็ถามเรากลับนะคะว่าแบบ you โอเคที่จะเป็นแฟนกับ I ไหมอะไรเงี้ยเราก็เลยกอดเขาแล้วก็บอกว่าโอเคดิไม่โอเคจะถามอยู่จะไม่โอเคจะถามไปหรออะไรอย่างเงี้ยก็กลายเป็นว่าวันนั้นก็เป็นการตกลงเป็นแฟนกันแบบ official <laughs> หลังจากนั้นใช่ไหมคะฝ้ายก็คุยกับเขาจริงจังมากขึ้นก็บอกเขาว่า you รู้ใช่ไหมว่า I จะต้องกลับไทยอะไรแล้ว I ก็มีเป้าหมายตอนนั้นน่ะคือแม่อะกำลังจะให้ พ่อที่เป็นพ่อเลี้ยงของฝ้ายเนี่ยรับฝ้ายเป็นบุตรบุญธรรมใช่ไหมคะเพื่อที่ฝ้ายเนี่ยจะได้สามารถไปใช้ชีวิตอยู่ที่เยอรมันได้โดยที่ไม่ต้องแต่งงานตอนนั้นน่ะมันเป็นเริ่มเป็นจุดเปลี่ยนที่ฝ้ายกับสตีเวนคุยกันจริงจังมากขึ้นว่า you กับ I จะยังไงกันดีเพราะว่า I จะต้องกลับไทยและ plan ที่ฝ้ายจะต้องกลับไทยเนี่ยเพื่อที่จะ ไปทำเอกสารแล้วก็ทำเรื่องที่จะต้องย้ายกลับมาอยู่ที่เยอรมันก็บอกเขาว่า ฝ้ายเนี่ยต้องการความสัมพันธ์ที่จริงจังแล้วก็มั่นคงฝ้ายอยากมีครอบครัวฝ้ายอยากมีครอบครัวมากๆอยากมีลูกอยากเป็นแม่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยบอกว่าเขาก็อยากมีเหมือนกัน มันก็เลยกลายเป็นว่า เราก็เลยคุยกันเรื่องอนาคตจริงจังมากขึ้นจนกระทั่งวันที่สตีเว่นได้ไปเจอแม่จำได้ว่าวันนั้นขับรถไป กับสตีเว่นสองคนแล้วก็สตีเว่นน่ะตื่นเต้นมากรู้เลยว่าเขาแบบมีความ nervous สุดๆการที่จะไปเจอแม่เราเขาก็แบบจับมือกับแม่แล้วก็บอกกับแม่ฝ้ายว่าโอเค I สัญญาว่า I จะดูแลลูกสาว you อย่างดีที่สุดแล้วก็จับมือแม่เราแล้วก็บอกว่า you ไม่ต้องห่วงนะอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเป็นวันที่ฝ้ายแบบ happy แล้วก็มีความสุขมากๆที่แบบเฮ้ยมีผู้ชายคนนึงมานั่งจับมือแม่ฉันแล้วก็บอกแม่ฉันว่าจะดูแลฉันอย่างดีอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าโห ดีจังเลยอ่ะมันเป็นความรู้สึกที่แบบโหมีความสุขจังเลยมันฟูมันอิ่มใจจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนหลังจากที่ฝ้ายอยู่เยอรมันใช่ไหมคะมาสักพักนึงเราก็ได้เรียนรู้ นู่นนี่นั่นกันค่อนข้างพอสมควรใช่ไหมคะจนมาถึงวันที่ฝ้ายจะต้องกลับไทย ตอนนั้นนะฝ้ายก็รู้สึกว่าโอเคนี่แหละมันจะเป็นตัววัดใจแล้วว่าสิ่งที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ย มันจะจอจี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าฉันกลับไทยแล้วหายไปนะคะวันนั้นสตีเว่นก็จำได้ว่าเขาทำงานแล้วเขาก็เลิกงาน 5 โมงเย็นก็รีบขับมาหาเรามาใช้เวลากับเรานะคะก็เขาก็แบบร้องไห้หนักมากวันนั้นทั้งฝ้ายทั้งสตีเว่นเอาจริงๆเราก็แบบ น้ำตาซึมนะก็ไม่ซึมอ่ะสตีเว่นก็คือร้องไห้แบบตัวโยกอ่ะเราเห็นผู้ชายแบบร้องไห้แบบตัวโยกเราก็ขับรถออกไปใช่ไหมคะ เราก็จอดหน้าบ้านแล้วก็แบบ จอดแล้วก็รถกระจกลงมาแล้วก็เรียกให้เราเข้าไปหาแล้วก็วิ่งเข้าไปแล้วก็กอดเหมือนซีนในหนังเลยทุกคนแบบเศร้ามากพระเอกนางเอกกำลังจะจากกันอะไรอย่างเงี้ยหลังจากวันที่ฝ้ายกลับไปไทยใช่ไหมคะสตีเว่นก็คือบอกกับฝ้ายว่า I จะทำทุกวิถีทางให้เราได้อยู่ด้วยกัน I รู้แล้วว่า I แบบ อยากอยู่กับ you อะไรเงี้ยนั้นสตีเวนก็ใกล้จะจบ deployment เหลืออีกประมาณแค่ 2-3 เดือนใช่ไหมคะ พอถึงตอนช่วงจบ deployment เขาก็บินกลับไปที่อเมริกา กลับไปที่อเมริกาได้ประมาณแค่ 2 อาทิตย์เขาก็บินมาไทยเลยค่ะทุกคน พอบินมาไทยอาทิตย์แรกสตีเวนก็ขอฝ้ายแต่งงานค่ะทุกคน วันที่ 20 มกราก่อนวันเกิดสตีเวน1วัน เขาก็ขอเราแต่งงานค่ะทุกคนก็ งงมากวันนั้นนะวินสตีเวนมันร้อนค่ะ อากาศมันร้อนมากทุกคนก็รู้เนาะแดดประเทศไทยคือมันแบบมัน กลายเป็นว่าสตีเวนก็คืออยู่ดีๆก็แบบ อยู่ตั้งกล้องถ่ายคอนเทนต์กันถ่ายคอนเทนต์ไหมทำคอนเทนต์เราก็มันเป็นพวกบ้าคอนเทนต์อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยโอเค ผู้ชายอยากถ่ายเราก็โอเคกำลังยืนสางผมจับผม เพราะว่าจำได้ว่าความอากาศมันร้อนนะคะทุกคนแล้วก็ตอนนั้นฝ้ายผมยาวกว่านี้ แล้วก็มันพันกันฝ้ายก็ยืนสางสางเพราะว่าโอเค เดี๋ยวเริ่มถ่ายจะได้ผมออกมาดูแบบโอเคอะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าพอหันหน้าเขาก็แบบบอกว่าเอ้ยอันนั้นอะไรก็ไม่รู้พอฝ้ายหันหน้าไป สตีเวนก็คือคุกเข่าลงขอแต่งงาน แล้วตรงนั้นก็คือมีคนยืนอยู่ใช่ไหมคะแล้วฝ้ายก็เขินมากแล้วก็แบบจริงเหรอทุกคนคือฝ้ายอ่ะไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าในชีวิตครั้งหนึ่งเนี่ยจะมีโอกาสได้โดนคุกเข่าขอแต่งงานกับเขา คือคิดว่าแบบมันมีแต่ในหนังหรือว่ามีแต่พวกดาราที่เขาทำกันอะไรอย่างเงี้ย คือเราก็ไม่คิดว่า เราเนี่ยหรอจะโดนคุกเข่าขอแต่งงาน คือไม่เคยคิดมาก่อนเลยค่ะทุกคน ก็มันเป็น moment ที่แบบประทับใจ คือพูดแล้วจะร้องไห้อ่ะ พอสตีเวนคุกเข่าลงน้ำตามันมาจากไหนก็ไม่รู้ คือมันร้องไห้ดีใจแบบงงอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน หลังจากที่สตีเวนคุกเข่าขอฝ้ายแต่งงานวันที่ 20 เดือนมกราคมใช่ไหมคะที่ผ่านมา วันที่ 1 กุมภาพันธ์เราก็ไปจดทะเบียนสมรส กันเลย <laughs> เลยเหรอ <laughs> เพื่อนๆอาจจะงงว่าเลยเหรออ๋อเลยจริงๆค่ะ ก็ขอแต่งงานวันที่ 20 วันที่ 1 ไปจดทะเบียนสมรสกันเลยนะจ๊ะอ๋อนั่นแหละค่ะฝ้ายก็พูดมายาวมากจริงๆเล่ามายาวมากไม่รู้ว่าทุกคนเข้าใจกันไหมนะ แต่ก็ <laughs> หวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าอยากมาแชร์ให้กับพี่ๆเพื่อนๆ subscriber ทุกคนนะคะ ที่แบบ subscribe กันแล้วก็ได้รู้จักกันมากขึ้นนะคะ แล้วก็ในอนาคตฝ้ายก็จะทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ subscribe ยังไงรบกวนฝาก subscribe ด้วยนะคะทุกคน
อยากให้ทุกคนที่แบบกำลังเดทกับใครแล้วก็รู้สึกว่าอยากรู้ว่าเขาจริงจังกับเราไหม ก็ลองถามแผนอนาคตเขาดูค่ะทุกคนฝ้ายรู้สึกว่า ถามเขาไปเลย จะได้รู้ๆกันไปว่า ใน plan ของเธอมีฉันอยู่หรือเปล่า ผู้ชายบางคนเนี่ยเขาไม่ได้อยากแต่งงาน เราจะได้ไม่ต้องมานั่งเสียเวลาที่แบบคบมา 5 ปีแล้วเมื่อไหร่ผู้ชายจะพูดถึงเรื่องแต่งงานสักทีฝ้ายอะโดนเพื่อนถามทำไม ถึงคิดว่าคนนี้เป็นคนที่ใช่ หลังจากที่ฝ้ายรู้จักกับสตีเวนมาใช่ไหมคะ มันไม่เคยมีวันไหนเลยที่ฝ้ายรู้สึกว่า ไม่มีความสุขกับผู้ชายคนนี้ ไม่มีเลย คือเรามีแต่ความสุขแล้วเราก็มีแต่ความหวังดีให้กัน เราเป็น supporter ของกันและกัน เราเป็น backup ให้กันตลอด ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้อะไรเงี้ยเขาเป็นคนที่สม่ำเสมอ ไม่เคยทำให้ฝ้ายต้องกังวล ไม่เคยทำให้ฝ้ายมีข้อสงสัย หรือทำให้เรารู้สึกเอ๊ะ หรือปล่อยให้เราคิดไปเอง ไม่เคยเลยค่ะทุกคน คือสตีเวนเป็นผู้ชายที่น่ารักมาก เราสองคนต่างมีประสบการณ์ความรักที่ แย่ มากๆเหมือนกันทั้งสองคน พอเราได้มาเจอกันมันก็เลยเหมือนเคมีเรามันตรงกัน เหมือนเราศีลเสมอกันอะไรเงี้ยค่ะทุกคน มันก็เลยทำให้ความรักครั้งนี้ของฝ้ายอ่ะ มัน healthy มากๆ แบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อน มันเลยไม่มีเหตุผลที่จะ ไม่ say yes กับคนนี้ แล้วฝ้ายก็รักเขามากๆ เขาเองก็รักฝ้ายมากๆ มันก็เลยทำให้เราสองคนมี Healthy relationship ก็เป็นเรื่องราวที่ อยากจะมาเล่าแล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆทุกคนได้ฟังนะคะ ก็เป็นความรักของฝ้ายกับสตีเวนเป็นกำลังใจให้ฝ้ายกับสตีเวนด้วยนะคะ ก็ฝ้ายกับสตีเวนเนี่ยอยู่ในกระบวนการของการรอวีซ่าแต่งงานกัน หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้ฝ้ายไปแล้วไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ